สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนว่ากับสาวดอยนาแกคือเก่าเนาะค่ะมามามากินข้าวเช้ากันเด้อค่ะในบรรยากาศเช้าๆเนาะค่ะ ข้าวเหนียว นึ่งฮ้อนๆบ่เนาะค่ะยังอายทวดๆอยู่ค่ะแล้วก็มีปิ้งไก่เนาะค่ะนี่ปิ้งปลานะคะปลาดุกเนาะค่ะนี่ปิ้งปลาฮ้อนๆแซ่บๆเนาะค่ะแล้วก็ปิ้งไก่เนาะค่ะนี่ค่ะ ไก่เนาะค่ะ มีไส้กรอกหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็มีแจ่วปลาแดกบองจักหน่อยมาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ อื้อหือข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆเด้อค่ะนี่ ปิ้งไก่แซ่บๆของเฮาเนาะค่ะนี่ ไก่บ้านแซ่บๆนะคะ คุยกับแจ่ว แซ่บค่ะ ปลาเนาะค่ะนี่ ปลาดุกย่างค่ะแซ่บๆเหลืองๆอ่อยๆฮ้อนๆเนาะค่ะ อื้อหือ แซ่บค่ะแซ่บ กรอบ อื้อหือ แซ่บค่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บๆ แซ่บอีหลี กินข้าวอยู่ทุ่งนาเด้อค่ะแซ่บๆค่ะพี่น้อง <laughs> ทุ่งนาเฮานะคะ ธรรมชาติสวยงาม จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกนำแหน่เด้อค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณค่ะ บ้านพี่เมืองน้องของเฮาเนาะค่ะ ฝั่งไทย ฝั่งลาว และก็ต่างประเทศนำเนาะค่ะ <laughs> กินแบบบ้านๆ เฮาเนาะค่ะ มีความสุข <laughs> ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆ เรื่องด้วยค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง แจ่วปลาแดกจักอันหนึ่งพอค่ะ <laughs> บ่ต้องหยังมากมายเนาะค่ะ แซ่บ มื้อนี้ไปแล้วค่ะ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ